รีวิวน้ำ LOVEPOTION ทุกรสชาติแบบไม่อวย ตอนนี้ CJ คือแตกหาซื้อยากมาก หาต้องสามสาขากว่าจะเจอ ด้วยรสสตรอเบอรี่ กลิ่นสตรอเบอรี่แบบเด็กๆ ไม่ค่อยหวาน เพราะว่าเขาเป็น zero sugar กลิ่นองุ่นเคียวโฮ หอมเคียวโฮเด้งขึ้นมาเลย เป็นกลิ่นเคียวโฮที่ไม่ค่อยหวาน ใช้คำนี้เลยกัน กลิ่นแตงโมสับปะรด เอ๊ะ กลิ่นคุ้นๆ เหมือนเคยได้กลิ่นมาก่อน เหมือนเครื่องดื่มค็อกเทล ถ้าเอาไปผสมเหล้านะ <laughs> ถ้าเอาไปผสมโซจูน่าจะอร่อย กลิ่นฮันนี่เลมอน รสชาติที่ไม่เคยเจอมาก่อน ปกติกินฮันนี่เลมอนมันก็จะแบบหวานน้ำผึ้งใช่ไหม แต่อันนี้มันเป็นฮันนี่เลมอนที่หวานบางมาก ไม่คุ้นชินเฉยๆ สุดท้ายรสแตงโม คิดไปเองหรือเปล่าว่ารู้สึกกินแล้วมันเย็นๆที่ลิ้นนิดๆ เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนลูกอมแตงโมอ่ะ มันเย็นที่ลิ้นหน่อยๆจริงๆนะ ส่วนตัวแล้วพิมชอบสองรสชาตินี้สุดเลย รสแตงโมแล้วก็รสแตงโมสับปะรด ส่วนตัวมองว่าเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้สึกผิด เหมาะกับคนชอบทานหวานน้อยมากๆ เคยชิมกันแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าชอบรสไหนสุด